กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาสรุปกันเลยจ้า แนวทางฮานอยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่หนึ่งวิ่งนะคะ นี่แหละแอดมินถึงบอกว่าถ้าเอาตัววิ่งมา จะมาตัววิ่งเยอะๆ ก็มาจริงๆด้วยแหละพี่น้องจ๋า วิ่งสี่วิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์นะคะ พี่น้อง แนวทางเข้านะคะ เดี๋ยวเอาปากกาสีชมพูมาก่อนพี่น้อง แนวทางเข้านะคะ บนนะคะหกสองนะคะ ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่างเก้าศูนย์นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะศูนย์ ส่วนน้อยปกติเก้าเก้านะคะ ก็หลุดไปนะคะบน ส่วนล่างสี่สามนะคะ หลุดไปนะคะ ตัววิ่งเข้านะคะสี่สำหรับสายวิ่งนะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ แอดมินก็ลุ้นลุ้นวินาทีสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าไม่มานี่แอดมินแบบ ก็เครียดเหมือนกันนะคะ พี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เห็นไหมคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พ่อแม่พี่น้องถ้าเห็นคลิปแอดมินนะคะจำได้ไหมว่าแอดมินบอกว่าตัวที่แอดมินชอบนะคะ แค่ไม่กี่คู่นะคะ แล้วก็ให้ ไปกลับทุกครั้งใช่ไหมคะ ไปย้อนฟังคลิปเก่าแอดมินได้นะคะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินนะคะ เนี่ยแอดมินให้มาแค่ห้าคู่นะคะ พี่น้อง ไปกลับได้นะคะ ตัวที่แอดมินไม่ได้ติ๊กว่าชอบอ่ะ ก็เป็นตัวกันหรือตัวรองนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องได้ได้ได้รับฟังไหมคะ ตัวที่แอดมินบอกว่า ตัวที่แอดมินชอบ แล้วตัวที่แอดมินบอกว่าให้ไปกลับก็แค่ตัวที่ชอบนะคะ แค่ห้าคู่เองนะคะพี่น้อง ก็เข้ามานะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำตลอดเลยนะคะส่วนสี่ เจ็ดก็หลุดไปนะคะมาตัววิ่งสี่นะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะใครที่ถูกก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยจ้า จะได้มีกำลังใจนะคะพี่น้องจ๋า ก็เข้านอย วี ไอ พี บนนะคะศูนย์ หนึ่งนะคะหนึ่งคู่นะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ ยี่สิบสี่เดือนหก ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทาง ฮานอย ชุด หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะพี่น้องเม็ดเดียวจริงๆนะคะถ้าเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้แอดมินก็ให้เด่นไปที่ ห้านะคะ เด่นนะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมี เก้า แปด สองนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เรามารูดห้ากันนะคะก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะ แนวทางตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะเดี๋ยวแอดมินจะติ๊กให้ดูนะคะ ตัวที่เข้าเอ่อตัวที่ชอบนะคะพี่น้องแอดมินก็ไปหมดแล้วสมองนะคะตัวที่ชอบก็จะมี ห้าสาม ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าหกนะคะ แล้วก็ เหลืออีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องก็จะเป็น ห้าหนึ่งนะคะ ตัวที่ชอบจะมีตัวที่ชอบก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้านะคะ ส่วนตัวที่แอดมินไม่ได้ติ๊กว่าชอบก็จะเป็นตัวรองหรือตัวกันนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า แอดมินก็ขอฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็โควิดก็ระบาดเหลือเกินนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า